ตอนนี้ผมอยู่ในรถของผมเองนะครับ Toyota Corolla Cross Hybrid Premium Safety วันนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานระบบ LTA คือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Let's go ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ รถยนต์ ในส่วนที่เห็นเป็นปุ่มอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเป็นโหมดของระบบ LTA นะครับ ก็คืออันนี้นะครับที่ผมนิ้วชี้ไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อกดไปเนี่ยโหมดLTA ก็จะทำงานนะครับ อัตโนมัติ คือกรณีที่เราขับรถไปเนี่ยก็คือถ้ารถคันนี้ออกนอกเส้นทาง กรณีเราอาจจะเกิดหลับในนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับ ว่าให้เราเนี่ยรู้สึกตัวและก็จะมาจับพวงมาลัยอีกครั้งหนึ่ง ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เมื่อเราใช้นิ้วกดปุ่มโหมดฟังก์ชัน LTA ก็จะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเลนนะครับ การเดินรถนะครับ แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆรถออกนอกเลนนะครับ อันนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราต้องการเลิกใช้งาน ก็กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่ใช้งานได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยนะครับ เอาก็ตอนนี้เราก็จะทำการไร้กันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะกดฟังก์ชันนะครับ ในการใช้งานโหมด LTA เลยนะครับ เดี๋ยวออกรถกันเลยนะครับ กรณีที่เราขับรถไปนะครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ กรณีที่มีความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะมีการจับตรวจนะครับ เซ็นเซอร์อันนี้นะครับ จะทำงานพร้อมกับระบบเรดาร์ของรถคันนี้นะครับ ระบบเรดาร์ของรถคันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ เมื่อเราขับไปแล้วเนี่ย กรณีที่ออกนอกเส้นทางหรือออกนอกเลนเนี่ย ก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มความเร็วนะครับ ว่าดูซิว่ารถคันนี้จะทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ที่ผมปรับไว้นะครับ ก็จะเป็นให้เดินรถนะครับ ในช่องทางเลนกลางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ speed รถคันนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีสัญญาณเตือนหรือเปล่านะครับ ระบบ LTA เนี่ยที่เขาห้ามไว้นะครับ คือกรณีที่ถนนนะครับ ฝนตกอันนี้ก็จะมีการเตือนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็จะขับออกไปเลนขวามือนะครับ แต่ว่าก็มีสัญญาณเตือนบอกว่าห้ามออกไปเส้นทางนั้นนะครับ ให้ขับเส้นทางนี้ กรณีที่เราอยากจะให้เปลี่ยนเลนนะครับ เราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบก็จะหยุดทำงานเพื่อให้เราเปลี่ยนเลนไปทางด้านขวา หรือทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เราเนี่ยทำตามกฎนะครับ กติกาของกฎจราจรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยก็ยังเปิดอัตโนมัตินะครับ สิ่งที่ห้ามนะครับของระบบนี้คืออย่างเช่นถนนลื่น ระบบที่ ระบบจะทำการใช้งานเนี่ยที่ไม่เสถียรนะครับกรณีที่ฝนตกหนักๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต่างประเทศคือมีหิมะนะครับควรปิด ฟังก์ชันนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันโหมดปกติที่เราควบคุมได้เองจะดีกว่านะครับ ในส่วนอันนี้นะครับกรณีที่เราขับระยะไกลๆนะครับอย่างเช่นเดินทางไป ต่างจังหวัดเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะเราก็สามารถที่จะผ่อนคลายนะครับ ทำการผ่อนคลายในการขับรถได้ เป็นระยะระยะได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เราเนี่ยจะจัดการนะครับว่าเราจะผ่อนคลายหรือว่าเราจะ อยากจะพักผ่อนในกรณีที่ กล้ามเนื้อเนี่ยเราทำงานมาหนักนะครับเพราะว่าขับรถหลายกิโลนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปรับออกไปเลนขวานะครับ ผมก็จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับพอเปิดไฟเลี้ยวออกไปเลนขวาอย่างเงี้ยระบบก็ จะไม่เตือนเรานะครับเพราะเขาต้องการให้เราเนี่ยขับรถโดยใช้สัญญาณจราจรด้วยนะครับกรณีที่ผมขับนะครับตอนนี้อยู่ที่ ความเร็วนะครับ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมก็ ถ้าสมมุติว่าผม ปล่อยพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยครับตอนนี้ก็จะขยับให้เราออกมาทางด้านขวานะครับอัตโนมัติเราก็แค่ประคองพวงมาลัยนะครับควบคุมไว้นะครับเบาๆนะครับเพราะว่าจะทำการผ่อนแรงให้เราได้เหมือนกันนะครับกรณีนี้ ผมก็ จะขับนะครับเปลี่ยนเลนนะครับออกไปด้านซ้ายผมก็จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับระบบก็ จะให้เราควบคุมโดยแมนนวลนะครับอันนี้นะครับ เรากลับไปอยู่ที่เลนขวาปกตินะครับ พอกลับมาอยู่ที่เลนขวาปกตินะครับอันนี้ก็ทำงานนะครับในกรณีที่ผมอาจจะ อันนี้ครับสัญญาณนะครับก็จะเตือนและก็พวงมาลัยก็จะออกมาปรับให้เรามาเข้าเลนกลาง ในเลนของเราปกตินะครับ อันนี้ก็ ผมก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับก็จะดูว่าเซ็นเซอร์เนี่ยทำงานได้เสถียรเพราะว่าเราต้องการความปลอดภัยใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการทดสอบจริงนะครับถ้าสมมติว่าทดสอบแล้วเนี่ยระบบไม่ทำงานตาม manual หรือคู่มือที่ให้ไว้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าทำการ service กับศูนย์โตโยต้าได้เหมือนกันนะครับ การที่จะใช้งานนะครับจะมี manual ให้กับเรานะครับเราควรที่จะศึกษาข้อมูลเพื่อที่จะ ได้รู้จริงและก็ได้มีการทดสอบจริงเพราะจะทำให้เราเนี่ยใช้งานรถคันนี้ โดยความสบายใจนะครับอันนี้เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวครับพอไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยสัญญาณจะเตือนทันทีเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย มารยาทการขับรถเนี่ยก็คือถ้าเปลี่ยนเลนเนี่ยเราก็ควรที่จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟกระพริบเพื่อให้รถคันด้านหลังเนี่ยได้รู้ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลนแล้วนะครับแต่รถคันนี้ก็จะมีการเตือนขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ไป นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ อันนี้จะมีการเตือน เพราะว่าเราขับรถออกนอกเลน อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีการเตือนเช่นกันนะครับกรณีที่ผมจะเปลี่ยนเลน ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีการเตือนนะครับ แปลว่าเราทำ ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นแล้วผมก็จะลองขับดูด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็ผมจะลอง ไม่จับพวงมาลัยนะครับ แค่ประคองดูซิว่า เมื่อออกนอกเส้นทางแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยจะมีสัญญาณเตือน LTA จริงหรือเปล่านะครับออกคือกรณีที่ออกนอกเส้นทางนะครับ อันนี้ผมก็จะยูเทิร์นตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราขับไปนะครับ เรื่อยๆเดี๋ยวผมก็เร่ง speed นะครับ พอดีเมื่อกี้รถจะเยอะนะครับ อันนี้ผมก็จะเร่ง speed นะครับ ดูซิว่าถ้าออกนอกเลนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเลนซ้ายนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กรณีที่อาจจะเผลอไปนะครับ แล้วก็รถออกนอกเส้นทางเลนซ้ายมันจะมีการเตือนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะขยับออกมาให้อยู่ในเลนกลางนะครับอันนี้ถ้าผมจะออกเลนขวาผมเปิดนะครับ ไฟเลี้ยว ปรากฏว่าสัญญาณก็ไม่เตือนนะครับ แปลว่าเราทำถูกต้องนะครับกรณีนี้ผมอยู่เลนกลางนะครับ รถตัวนี้มี3เลน เมื่อผมเปลี่ยนเลนนะครับสัญญาณก็จะเป็น อัตโนมัตินะครับอันนี้ผมจะกลับไป นี่ครับออกเส้นทางนะครับอันนี้เราก็จะปรับมาที่ให้เราอยู่เลนกลางเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ที่รถออกไหลออกไป ครับพวงมาลัยก็จะไม่มีสัญญาณเตือนนะครับ ตอนนี้ที่เราไม่อยากที่จะใช้ระบบ LTA แล้วนะครับ เราก็กดโหมดฟังก์ชันนะครับ ให้มาเป็นโหมด manual นะครับ อันนี้นะครับเมื่อขับไปก็จะไม่มีสัญญาณเตือน เราจะขับไปเลนซ้ายเลนขวาได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ test ทดสอบนะครับ ระบบ LTA ควบคุมอัตโนมัติในกรณีที่เรา ใช้ระบบเนี้ยมันจะช่วย เตือนเรานะครับ ในกรณีที่ออกนอกเลนก็ดีเหมือนกันนะครับ บางทีการขับขี่เนี่ยถ้าเราขับระยะไกลโดยที่ไม่มีการพักผ่อนเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเผลอไปได้นะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้ก็คือสาระดีๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านไปคือการ test drive ทดสอบนะครับ การใช้ระบบ LTA นะครับ อันนี้ก็ test drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมานะครับ